สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับปาล์มแล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง Auto กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะปาล์มเอารถมาให้เลือกทั้งสองคันนะคะ เป็น Toyota Innova นะคะ รถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ มีทั้งโฉมเก่านะคะ แล้วก็โฉมใหม่นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะ มาเริ่มต้นกันที่โฉมแรกกันก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Innova นะคะ สองจุดศูนย์ จี นะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวรองท็อปนะคะ โฉมนะคะจะเป็นโฉมของปี สองพันสิบ นะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้ ไฟด้านหน้าแบบนี้เลย แต่จะเป็นไฟธรรมดานะคะ โคมไม่เหลืองนะคะคันนี้ อ่า ด้านล่างมีไฟตัดหมอก ล้อนะคะ ล้อแม็กเดิมจากโรงงาน กระจกนะคะ ด้านข้างนะคะ จะเป็นกระจกโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบ นะคะ เป็นตัวรองท็อปนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีโลโก้ของ Innova นะคะ แล้วก็โลโก้ของตัว G นะคะ ก็คือตัว G เป็นตัวรองท็อปนะคะ ตัว G นะคะจะแตกต่างจากตัว V นะคะ ก็คือเบาะด้านด้านในนะคะ เบาะก็คือจะเป็นจะเป็นเบาะรวมกันนะคะ ถ้าเป็นตัวท็อปนะคะ ก็จะเป็นเบาะแยก อ่า ด้านในนะคะ เบาะสามแถวนะคะ เป็นเบาะหนัง อ่า แล้วก็คันนี้นะคะ นี่ได้รถสวยเลยนะคะ รถไม่มีชนนะคะน็อตไม่ขยับเม็ดอาร์คอะไรอยู่กับที่หมดเลย ด้านในนะคะ มาดูเบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ปรับเบาะนี่ ปรับขึ้นลงได้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ คันนี้มีแอร์แบ็กจอนะคะ ก็จะเป็นจอเดิม แล้วก็ภายในนะคะ ต้องบอกเลยคันนี้นะคะ ภายในเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลดีมากๆเลยนะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังเดิมเลยนะคะ อ่า ด้านในดูสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ปูพรมกระดุมแล้วนะจ๊ะรอบคัน คันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบ นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งไปเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด กิโล อ่า แล้วก็แอร์นะคะ แอร์ก็เป็นแอร์เดิมนะคะ ก็คือแอร์ดิจิตอลนะคะ มีที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ อย่างนี้ สองจุด อ่า แล้วก็มีที่วางแก้ว แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างค่ะ อ่า เปิดฝากระโปรงมานะคะ ฝากระโปรงนะคะ มาดูฝากระโปรงก่อนเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ สติกเกอร์มอกอะไรอยู่ครบหมดเลย อ่า คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องเบนซินนะคะ ขนาดเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี สำหรับ Toyota Innova นะคะ สองจุดศูนย์ จี นะคะ ปี สองพันสิบ คันนี้นะคะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ในราคา สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถครอบครัวได้รถ เจ็ด ที่นั่งในราคา สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นสบายๆกันไปเลย เพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ของเรานะคะมีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ จบจากคันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันที่ใหม่กว่านี้กันดีกว่าค่ะ อ่ามาถึงคันนี้กันบ้างนะคะโฉมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมแน่นอนนะคะคันนี้นะคะเปลี่ยนทุกอย่างนะคะเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Innova สองจุดแปด จี นะคะจะเป็นตัวรองท็อปเหมือนกันนะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะคันนี้นะคะเปลี่ยนจากเครื่องยนต์เบนซินมาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะคะด้านหน้านะคะมีไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะไฟนะคะคันนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นี่โฉมด้านหน้าจะเป็นโฉมแบบนี้นะคะโฉมของปี สองพันสิบเจ็ด ด้านข้างนะคะล้อแม็กนะคะล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะมีกระจกไฟเลี้ยวนะคะมีกันสาดนะคะติดฟิล์มกรองแสงแล้วรอบคันนะคะแล้วก็มาดูความพิเศษของเขาคันนี้นะคะคันนี้นะคะเป็นตัว G นะคะเป็นตัวรองท็อปแต่จะได้เป็นเบาะหนังที่เป็นเบาะแยกเหมือนตัว V นะคะจะเหมือนตัวท็อปเลยนะคะฟังก์ชันต่างๆอ่าจะทำมาเหมือนตัวท็อปเลย เรียกได้ว่าใครได้คันนี้ไปนะคะคุ้มสุดคุ้มเหมือนกันนะคะ ด้านหลังนะคะนี่กล้องมีสองตัวเลยนะคะกล้องมองหลังนะคะมีไฟทับทิมด้านล่างแบบนี้นะคะมีเซ็นเซอร์หลังให้สองจุด อ่าแล้วก็ด้านใน อ่าด้านในเบาะหนังสีดำนะคะจะเป็นเบาะหนังสามแถวนะคะมีหัวหมอนอยู่ครบ อ่าแล้วก็นี่รถน็อตไม่ขยับเลยนะคะเม็ดอาร์คอะไรอยู่ที่เดิมหมดนะคะ คันนี้นะคะได้เดิมเดิมเดิมทั้งหมดนะคะทั้งคันเลย อ่าแล้วก็คันนี้นี่ติดฟิล์มกรองแสงเป็นลามิน่า นะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ อ่าด้านในนะคะเบาะนะคะเบาะดำได้ได้ขาวนะคะคันนี้อ่า เบาะนะคะสามารถปรับสูงต่ำเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงได้เลยนี่มีสองตัวตรงนี้นะคะมีแอร์แบ็กที่เบาะ นะคะมีแอร์แบ็กตรงนี้นะคะมีแอร์แบ็กรอบคันอ่าพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัย multifunction อ่าเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้นะคะสั่งงาน control อะไรตรงนี้ได้เลยนะคะรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์นะคะวิ่งไป หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน กิโลนี่ด้านในนะคะด้านในจอนะคะจอเปลี่ยนมาใหม่นะคะจอก็จะเป็นจอ Android นะคะ จอ Android แล้วเดี๋ยวเราดูว่าจอตัวนี้นะคะจะทำอะไรได้บ้างนะคะก็จะเป็นแบบทัชสกรีนแบบนี้นะคะนี่บลูทูธได้อ่า map ได้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะได้หมดเลยนะคะหรือว่า อ่าเราจะเล่น Play Store นะคะดู YouTube นะคะตัวนี้ได้หมดเลยนะคะ Air นะคะ Air จะเป็น Air Digital นะคะคันนี้แล้วก็ด้านล่างนะคะอันนี้ก็จะเป็นโหมดการขับขี่ต่างๆนะคะจะมี Eco Mode Power Mode นะคะ อ่าตรงนี้ที่จุดบุหรี่จ้ะ แล้วก็อันนี้ที่วางของนะคะที่วางของนะคะอันนี้วางแก้วน้ำได้เลย อ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะที่ใส่ของ ด้านบนนะคะด้านบนก็จะเป็นไฟ อ่าไฟแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็มีกระจกนะคะ มีไฟ อันนี้คือตัว G นะคะ ด้านหลังกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ นี่เบาะนะคะ เบาะที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าได้เบาะที่เป็นรุ่นท็อปกว่าเดิมนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ที่เป็นเบาะแยกแบบนี้นะคะ สังเกตได้เลยตัว G นะคะ เมื่อกี้ที่เราเป็นตัวรองท็อปที่เราถ่ายเมื่อกี้จะเป็นเบาะรวมนะคะ แล้วก็อันนี้ อ่ะอันนี้นะคะก็ อ่าที่วางหนังสือที่วางอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะคะรองรับน้ำหนักได้ถึงสิบกิโลนะคะ ตัวนี้อ่าวางแก้วน้ำได้ ด้านบนนะคะใน Toyota Innova คันนี้นะคะ ภายในนะคะ ด้านบนก็จะมีความพิเศษมากๆนะคะอ่าตัวนี้มันจะมีตัวนี้นะคะ มันจะเพิ่มความหรูหราให้ตัวรถอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็นี่มีแสงสีฟ้ารอบๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนี่ไฟจะเป็นสีขาวแบบนี้อ่าดูแล้วน่าใช้งานมากๆด้านหลังนะคะ ด้านหลังเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะที่พับได้แบบนี้ อ่าแล้วก็แอร์นะคะแอร์จะมีรอบคันนะคะ รับรองว่านั่งแถวไหนของ Innova คันนี้ไม่ร้อนแน่นอน เรามาดูที่เครื่องยนต์กันนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องนะคะ มาดูเริ่มต้นจากฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะ นี่อ่าฝากระโปรงเดิมนะคะ แล้วก็อันเนี้ยคันนี้นะคะจะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งจะเป็นโฉมใหม่นะคะ พัฒนามาในทุกแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฉมของตัวรถนะคะ ภายในนะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะจะได้ขนาดเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี นะคะ เครื่องยนต์ก็เปลี่ยนจากเบนซินเป็นดีเซลแล้วนะคะ อ่ะก็ซึ่งคันนี้นะคะก็เปลี่ยนแปลงได้เยอะมากนะคะ อ่ะคันนี้นะคะ Toyota Innova สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Innova ปี สองพันสิบ นะคะ หรือว่า Innova ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยค่ะอ่าลูกค้าท่านใดที่สนใจเดินทางเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะ กดตามลิงก์ที่เราขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ